และแล้วเดือนที่ผู้ชายทุกคนรอคอยก็มาถึงนะครับ ก็คือเดือนนี้เดือนเมษายนนะครับ แต่เรื่องที่พี่กำลังพูดถึงไม่ใช่เรื่องเทศกาลสงกรานต์นะครับ เดือนนี้ก็คือเดือนแห่งการเกณฑ์ทหารนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าการเกณฑ์ทหารเป็นเหมือนสิ่งที่ลูกผู้ชายทุกคนต้องคำนึงถึงก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ บางคนนี่แทบจะหาทุกวิธีที่ไม่อยากเกณฑ์นะครับ บางคนก็อาจจะไปเรียนรอดอหรือบางคนอาจจะไปบนบานศาลกล่าวนะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเว้ยที่ทุกคนที่ผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ซึ่งพี่แล้วก็น้องพี่ที่ผ่านการเกณฑ์ทหารก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ทั้งที่คนที่ติดทหารแล้วก็คนที่ไม่ได้ติดทหารนะครับ ซึ่งทุกคนที่กำลังจะเกณฑ์ทหารนะครับไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย เตรียมใจไปอย่างเดียวแล้วก็เอกสาร ตอนที่ลุ้นที่สุดในชีวิตก็คือตอนที่เราล้วงมือไปจับใบดำใบแดงนะ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญมาก ตอนที่เราล้วงมือลงไปนะครับ มันจะมีทั้งใบดำใบแดงที่อยู่ในนั้น แต่มันจะมีใบแดงอ่ะเหมือนมันดูดมือเราโดดเข้ามาใส่มือเราเลยนะครับ พี่แนะนำให้น้องๆนะครับอย่าไปหยิบไอ้ใบที่มันกระโดดใส่มือเรานะครับ แล้วก็อย่าใส่เสื้อแดงกางเกงแดงแก้เคล็ดไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนพี่ที่ใส่เสื้อแดงกางเกงแดงโดนทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงของทุกคนนะครับ นี่เป็นแค่แนวทางแล้วก็